ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย อย่างที่เห็นนะ มันถูกอัปเดตมาใหม่กดที่เรือมันก็จะเป็นอย่างนี้ ผมบ้านต่อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห สี่แปด นี่ อันนี้ผมก็กำลังเก็บแหละเก็บน้ำอย่าง เก็บยากมากเลย เริ่มรถนะ สาเหตุที่ผมไม่เล่น แคนโกงเพราะว่าแคนโกงผมเล่นไม่ได้ ผมมาเล่นเกมอ่ะ เอา อยู่กับเกมนี้ มาอยู่กับดอมมืดนะครับ49เพชร ได้ผิดไหมไม่ได้ เฮ้ยใครขาดแคลนอะไรก็ได้ เพื่อนให้ใจผมมากค่ะไม่มีใครให้ใจ บอกเลยอย่ามาอยู่แคนนี้ผม บอกเลยไม่ค่อยมีใครให้ใจ เป็นเสียงรถใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนผมไม่ได้มาเล่นด้วยนะ ถ้าใครเข้าไม่ได้ก็ มันให้อัปโหลด อัปเดตอะไรอัปเดต ของผมก็ถูกอัปเดตมาครับ แต่อัปเดตนานหน่อยครับ เน็ตใครดีก็ แป๊บเดียว เน็ตใครไม่ดีก็นานหน่อยครับ แต่ไม่ค่อยนานมาก แป๊บเดียวเองครับ นี่ผมกำลังถ่ายอยู่เพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี่ กดถ่ายเมื่อกี้พอเข้าเกมเสร็จผมก็ถ่ายเลย อย่าเปิดไฟนะครับเปิดไฟได้เป็นเรื่องนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ เพชรในนี้มี ผมเก็บเรียบแล้วผมไม่เหลือ ผมจะทำ โอ้โห โคตรเยอะเลย ดูหน่อยสิ มันตีอะไร อันนี้ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ทางโอ้ ผมรู้ละ เนี่ยผมส่งให้ผมก็ได้นะครับ เน็ตผมค่ะ เพราะผมเติมมานานแล้วนะครับ ผมจะไม่ถ่ายคลิปนานนะ เพราะว่าเน็ตผมจะหมด แต่ยังไม่หมดตอนนี้ ตอนนี้มันยังไม่หมด บ้านสาม บ้านห้า หนึ่งวันอันนี้2 ชั่วโมง โอ้แบตเหลือ36%บ้านสาม อันนี้ดีไหมครับ บวก บวก เลเวล30โอ้10 นาทีเอาเลยนะครับ อันนี้ แป๊บเดียวเองครับ แป๊บเดียวจริงๆ10 นาทีเนี่ย โอ้โหอัพเป็นเลเวล3โคตรกากเลยนะแต่อันนี้พออัพเป็นเลเวล4 โอ้โห ไม่สบายครับไม่มีเพื่อนมาผมมาเล่นด้วย ถ้าเกิดมีเพื่อนผมมาเล่นด้วยนี่ฮา แบบเมื่อตอนนั้นนะครับขำกันไม่หยุด แล้วไม่เคยพักเกมนี้โอ้7 อัน 10 นาทีไม่ต้องใช้แล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องใช้หรอก แคนนอนโอ้ยเจอ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เจอ เฮ้ย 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 ฮะ